กลับมาช่วงนี้นะครับก็พูดถึงงานนี้หน่อยนะฮะงานประชุม เรื่องน้ำแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครั้งที่สองที่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ที่เป็นประเด็นในการพูดจาของคุณปลอดประสบคุณปลอดประสบสุรสวดีนะครับในฐานะประธานกบอเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในทำนองที่ว่า ผู้ชุมนุมที่จะมาประท้วงเนี่ยถ้ามาทำผิดกฎหมายก็ต้องจับให้หมดนะฮะแล้วก็ไปบอกว่าพวกพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยเป็นขยะที่มาเกะกะ
อืมอืม
ในทำนองนี้ ซึ่งหลายคนก็บอกโอ้โหแบบนี้เนี่ยมันมันเป็นคำพูดที่ค่อนข้างจะรุนแรง
ครับ
นะฮะรุนแรงแล้วก็ ไปเปรียบคนเหมือนขยะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยทางคุณสุริยันทองหนูเอียดนะครับเลขาธิการคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยก็ได้ออกแถลงการของคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยนะครับ บอกว่า ขอประณามพฤติกรรมการให้สัมภาษณ์ของคุณปลอดประสบ ที่ดูถูกผู้ชุมนุมว่าเป็นขยะซึ่งสะท้อนถึงอคติของคุณปลอดประสบที่มองการชุมนุมเคลื่อนไหวโดยใช้สิทธิเสรีภาพของประชาชนนั้นเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจและก่อความวุ่นวายนะฮะ ซึ่งการสัมภาษณ์ดังกล่าวของคุณปลอดประสบนั้น ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่เหมือนกับเป็นเผด็จการบ้าอำนาจและไม่เห็นหัวประชาชน แล้วก็เรียกร้องให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี ออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อพฤติกรรมของคุณปลอดประสบนะฮะจะมาอ้างบอกว่าไม่รู้ไม่ได้ฟังไม่ได้นะฮะ แล้วก็สนับสนุนให้มีการใช้สิทธิเสรีภาพของประชาชนกลุ่มต่างๆในการแสดงความคิดเห็นต่อเวทีการประชุมผู้นำด้านน้ำเอเชียแปซิฟิกในครั้งนี้นะครับ วันนี้นักข่าวก็ยังไปถามเรื่องนี้กับ เจ้าตัวก็คือ คุณปลอดประสบ คุณปลอดประสบก็ยืนยันบอกว่าตัวเองเนี่ย จะไม่ขอโทษเรื่องนี้
อืม
นะฮะเดี๋ยวเราฟังเสียงดูนะครับ
เขาพูดกับผมผมอ่านในเว็บอะขึ้นมือขึ้นกูกับผมอะขอโทษมาก ถ้าจะเอากันแบบวิชาการนะถ้าเราอยู่เมืองนอกนะครับ เวลาเขาเรียกคนว่าขยะเนี่ย นะฮะภาษาอังกฤษเรียก garbage นะฮะแปลว่ามันไม่ใช่มันไม่ไม่ได้เรื่อง ภาษาอังกฤษน่ะนะฮะไม่ใช่คำหยาบคายอะไรแปลว่าไม่ได้เรื่อง นะฮะคุณไปเปิดดิกหรือคำพีเดียนดู ผมก็บอกว่าไม่ได้เรื่องไม่เรื่องมันอยู่ในนี้นะฮะวิชาการน่ะ ก็เท่านั้นเองนะครับก็ไปตีคงตีความอะไร นะครับ ด่าคนเหนือด่าจ๋อยๆด่าหมดทุกคนน่ะนะครับโอ้พอถูกด่าบ้างทุรนทุราย
นะฮะ คือคุณปลอดประสบบอกวันนี้เนี่ยบอกว่า ไม่ขอโทษเพราะว่าทีพวกเขาไปไปด่าผมในเว็บเนี่ย ด่าขึ้นมึงขึ้นกูผมก็ไม่เห็นขอโทษผมเลยนะฮะ
อืม
แล้วก็ไปไปเปรียบบอกว่าเนี่ยไอ้ที่ผมบอกว่าขยะเนี่ยคือ ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่า garbage
อืม
แปลว่าไม่ได้เรื่อง คือถ้าเกิดพูดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันไม่ใช่คำหยาบคาย แปลว่าไม่ได้เรื่อง ไม่ได้มีความหมายถึงขยะในถังขยะทำนองนั้น คือพยายามจะบอกแบบนี้
<laughs> โอ้ยรองนายกรัฐมนตรี แม่คุณปลอบศพ คือ ไม่รู้จะพูดยังไง
อืม
ก็คุณปลอบประสบเวลา เวลาพูดวันนั้นเนี่ยที่พูดนะฮะ บอกว่ามาก็จับทำผิดกฎหมายก็จับ มันไม่ใช่ที่ที่จะมาประท้วงฝากบอกไปด้วย เขามาประชุมเพื่อสร้างชื่อเสียงสร้างหน้าสร้างตาให้ประชาชนไม่มีที่ไหนใครเข้าไปทำร้ายใครนะครับคุณจะมาประท้วงอะไรอย่ามานะ
อืม
ทำผิดกฎหมายสั่งจับเลยและคนเชียงใหม่ก็ไม่ควรปล่อยให้พวกขยะเหล่านี้มาเกะกะ แล้วไหนอะกะกะเบ็ดกะเบิดอะไรนะ คือ คือรองนายกปลอบประสบเวลาพูดไปว่าเขาเป็นเป็นภาษาไทยอ่ะ
อืม
แล้วว่าและเวลามาอธิบายแก้ตัวแก้ตัวมันเอ้ยไอ้คำนี้เวลาเป็นภาษาอังกฤษมันคือไม่ได้เรื่อง
อืม
ถ้าอย่างนั้นทำไมถึงไม่บอกว่าคนเชียงใหม่ก็ไม่ควรปล่อยให้คนที่ไม่ได้เรื่องพวกนี้มาเกะกะ
เออก็
ใช่ไหม
ก็ใช้คำนี้ไป
ก็ใช้คำนี้ไป
อืม
คือคือนี่ท่านถามจริงนี่ท่านอธิบายเหรอเนี่ย คือ ท่านอธิบายแล้วเหรอแล้วบอกว่าอ้าที่พวกนั้นว่าผมกูมึงอะไรใครอ่ะ พวกนั้นคือใครที่ไหนว่ากูมึงเรื่องอะไรยังไงใช่ไหมฮะ
อืม
อืม
แต่ที่แน่ๆก็คือนายปลอบประสบสุรสวดีว่าเขาเป็นขยะมาเกะกะ
ใช่
อันเนี้ยชัดๆแต่ที่คุณปลอบประสบบอกแล้วที่พวกนั้นว่าผมอ่ะจอยจอยอ่ะไหนอ่ะจอยจอยคุณปลอบประสบก็ยกตัวอย่างมา
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ แล้วมายกตัวอย่างฟังแล้วแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยแบบก็จริงมันไม่ใช่คำหยาบคายเลยไปตีความกันทำไมก็แล้วก็ไม่มีใครก็ตีความ
ครับ
เพราะคุณปลอบประสบว่าเขาเนี่ยมันไม่ต้องตีความเลย
อืม
ไปว่าเขาขยะไม่มีใครก็ตีความอะไรเลยใช่ไหมฮะถ้าคุณปลอบประสบว่าเขาเป็นภาษาอังกฤษเสียโอเค
อืม ก็พูดเต็มๆเป็นภาษาไทยเนี่ย
เออถ้าคุณปลอบประสบบอกว่า คืออย่าปล่อยให้พวกกาเบ็ดพวกนี้มาเกะกะ
อืม
แล้วมีคนไปตีความโอ้โหนี่ว่าเป็นขยะ
อืมอืม
อันนี้ว่าได้ไปตีความแบบนั้น กาเบ็ดมันแปลว่าไม่ได้เรื่อง
อืม
แต่นี่คุณแบบไปว่าเขาว่าขยะขยะเข้าใจไหมเนี่ยขยะ โอ้ตายแล้วรองนายกบ้านเรา
แล้วมีอีกประเด็นหนึ่งนะฮะกรณีที่คุณปลอดประสบแต่งตัวเป็นเป็นชุดของพญาเมงราย
อืมอืม
ครับ
แล้วก็ทำท่าคือใน Facebook หรือว่าในเว็บไซต์จะมีภาพนี้อยู่ก็คือทำท่าเหมือนกับ ไปชี้ฟ้าอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
วันนี้นักข่าวก็ถามคุณปลอดประสบบอกว่า ผมจะชี้อะไรมันก็เรื่องของผมนะฮะเรื่องการใส่ชุดเหมือนเจ้าทางเหนือนั้นที่จริงแล้วเป็นชุดของทางนาฏศิลป์เขามาให้ผมลองแต่งแล้วก็ไม่ใช่ชุดพญาเมงรายนะฮะ แล้วก็ไปพูดถึงประเด็นอะไรนะบอกว่าตอนนี้เนี่ยผมดูแลกระทรวงทรัพยากรดูแลกรมป่าไม้และอุทยานตอนนี้ให้เพาะต้นงิ้วเป็นการใหญ่เพราะว่าต้นงิ้วขาดตลาด โยมบาลอีเมลมาหาผมบอกว่าคนชั่วมันเยอะต้นงิ้วไม่พอในนรกปกติงิ้วจะใช้กับเรื่องชู้สาวแต่งิ้วสมัยใหม่ใช้ได้ทุกเรื่องทุกอย่างงิ้วหมดตลาดนรก แล้วบรรดาท่านที่ทำตัวไม่ดีท่านมีโอกาสทำได้อีกแป๊บเดียวและหลังจากผมเพาะต้นงิ้วเพียงพอแล้วในภพหน้าท่านจะเดือดร้อน
อันนี้อะไร
นี่
อันนี้
รูปเนี่ย
เริ่ม
รูปเนี่ย
ครับ
เขาเอาคุณปลอดประสบไป ล้อเลียนอยู่ใน Facebook แล้วก็ไปแปะไว้อยู่ตรงนั้นตรงนี้เนี่ย หลายภาพเลยนะฮะ เยอะมาก
ใช่
นะแต่โดยสรุปแล้วผมว่าเนี่ยนะคุณปลอดประสบรวมถึงล่าสุดที่คุณบรรจงพูดด้วย คุณปลอดประสบมีปัญหาการพูดจริงนะ มีปัญหาเรื่องการพูดจริงๆนะฮะ
ใช่ คุณปลอดประสบเป็นผู้ใหญ่แล้วคือพูดอะไรไม่สม
อืม
ฐานานุรูปของการเป็นผู้ใหญ่เป็นถึงรองนายกรัฐมนตรี คือรองจากนายกยิ่งลักษณ์
ใช่
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ พูดกับประชาชนใช่ไหมฮะแล้วก็ ผมก็ยังสงสัยในเรื่องที่ไปพูดต้นง้นต้นงิ้วเนี่ย ต้องการจะไปขู่ใครสื่อใครหรือเปล่า คุณบอกประสบไปรู้ว่าไปรู้ใครมีปัญหาชู้สาวและต้องการจะสื่อหรือเปล่า
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้อยู่ดีๆ
หลอกด่าใครหรือเปล่า หลอกหลอกด่าพวกเดียวกันมาเนี่ย ใช่ไหมฮะคือต้นงิ้วมัน มันหมายถึง คนที่มีปัญหาเรื่องชู้สาวอะ
อืม
แล้วใครอะ ใครที่คุณปอประสบคิดว่าเออต้องการสื่อ เพราะว่าเรื่องต้นงิ้วกับ กับกับ เอ็น จี โอ มันห่างกันมากนะ
อืม
ใช่
ใช่ไหมเหมือนกับคุณปอประสบไม่ได้ว่า เอ็น จี โอ อะ
อืม
ว่าใครอะต้องการขู่ใครอะ
อืม
ใครมีปัญหาชู้สาวใครแอบไปหาใครอะไรยังไงหรือเปล่า งงมากเลย <laughs> มีเรื่องของ ดี เอส ไอ ครับ
ครับ
วันนี้คุณธาริตเพ็งดิตนะครับ อธิบดี ดี เอส ไอ ก็บอกว่ามีหนังสือถึงคณะกรรมการข้าราชการครูนะครับ แล้วก็เขตพื้นที่การศึกษาหนึ่งร้อยสิบเก้าเขตเพื่อให้พิจารณาดำเนินการยกเลิกการบรรจุบุคคลจำนวนสามร้อยสี่สิบสี่ราย โดยเห็นว่าบุคคลพวกนี้กระทำการเข้าข่ายทุจริตในการสอบโดยทำข้อสอบผิดในข้อเดียวกันและมีคะแนนสอบที่สูงผิดปกติ ดี เอส ไอ จะได้เร่งดำเนินการสืบสวนสอบสวนนะครับก็มีหนังสือเรียกผู้ที่เข้าสอบสามร้อยสี่สิบสี่คนมาให้การต่อไปด้วยนะครับถ้าให้การเป็นประโยชน์ต่อการสอบสวนจะกันไว้เป็นพยานเช่นถ้ายอมรับเลยนะครับว่าเออหนูหรือว่าผมซื้อเฉลยคำตอบมาจากใครจ่ายเงินเท่าไหร่พาไปชี้ที่เกิดเหตุเชื่อมโยงไปถึงตัวผู้บงการได้ก็แนะนำให้รีบมานะฮะรีบมานะครับซึ่ง ถ้าล่าช้า ดี เอส ไอ ไม่จำเป็นต้องกันตัวเป็นพยาน และจะถูกดำเนินคดีถึงที่สุด และนอกจากนี้ขอแนะนำให้รีบลาออกก่อนถูกเพิกถอนการบรรจุเพื่อไม่ให้ถูกดำเนินการทางวินัย วันนี้ทั้งสามร้อยสี่สิบสี่คนย่อมรู้อยู่แก่ใจว่าไปซื้อเฉลยข้อสอบมาทุจริต จึงไม่ต้องลังเลหรือว่ารอลุ้นใดๆและไม่ต้องลุ้นแล้วนะครับคุณผิดแน่นอนมาพบพนักงานสอบสวนเลยนะครับ นี่คุณธาริศใจดีนะแนะนำเลยนะครับว่ามาเลยถ้าให้การเป็นประโยชน์เนี่ยจะกันไว้เป็นพยาน
ครับ
นะครับแล้วก็บอกด้วยว่าใครที่บรรจุไปแล้วให้รีบไปลาออกนะครับให้รีบไปลาออกไม่อย่างนั้นเนี่ยจะถูกดำเนินการทางวินัยอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า ถึงลาออกไปแล้วถึงถึงบรรจุไปแล้วแล้วลาออกเนี่ย มันจะไม่มีโทษทางวินัยเหรอมันมันก็ง่ายๆแบบนั้นเลยเหรอ
เพราะความผิดมันสำเร็จแล้วนี่
ก็นั่นน่ะสิฮะ
ใช่ไหม
นี่ฮะ แล้วก็นี่นะฮะวันเดียวกันนะครับคุณธานินทร์เปรมปรีผอ.ศูนย์ป้องกันและปราบปรามทุจริต ดี เอส ไอ ก็พูดเหมือนกันนะครับ คุณธานินทร์นะฮะบอกว่าผอ.และครูผู้ช่วยโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ได้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหานะครับซึ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเป็นข่าวไปแล้วนะครับผอ.คนนี้ สำหรับผู้อำนวยการในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานั้น ดี เอส ไอ แจ้งข้อหากระทำผิดตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบแปดกรณีเอาเอกสารข้อสอบไปจำหน่ายและเผยแพร่ทำให้เกิดความเสียหายแก่สพท.ระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีและปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทโดยผู้อำนวยการคนนี้ยังปฏิเสธครับ และให้ถ้อยคำเพิ่มเติมบางส่วนแต่ว่าแม้ ดี เอส ไอ จะแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วแต่เนื่องจากผู้ถูกกล่าวหาเป็นข้าราชการพนักงานสอบสวนก็เลยปล่อยตัวไป หลังจากนี้จะรวบรวมสำนวนส่งฟ้องอัยการต่อไปอันนี้ก็แปลกนะฮะ อันนี้ฟังแล้วก็แปลกคือ คือในเมื่อมีหลักฐานแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วทั้งผู้อำนวยการทั้งทั้งครูผู้ช่วยตัวผู้อำนวยการเนี่ยนะครับถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วแล้ว แล้วคุณธานินบอกว่า เออเป็นข้าราชการพนักงานสอบสวนก็เลยต้องปล่อยตัวไปเอ้า
อืม
ข้าราชการทำความผิด ต้องได้รับการปล่อยตัวไปเหรอ
ก็ต้องโดน
ก็นั่นน่ะสิฮะอันนี้ก็แปลกๆนะ
อืมอืม
อันนี้ อันนี้ผมไม่รู้กฎหมายหรือว่าคุณธานินเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ใช่
ข้าราชการทุกคนเนี่ยเวลาทำความผิดแล้วยังไงตำรวจจับไม่ได้แหละ
อืมอืม
ต้องปล่อยตัวกลับไปเหรอ
อ้าว
เออมันแปลกนะ
อืม
นี่ฮะ
อาจจะเป็นไปได้ว่าแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ เห็นว่าเป็นข้าราชการมีหลักมีแหล่งมีตำแหน่งอะไรคงจะไม่หลบหนี ก็เลยปล่อยปล่อยกลับไปทำงานก่อน
ก็ไม่รู้ เออ
แต่ว่าก็ถ้าทำผิดก็ต้องเอาผิดนะ
ทำนองนั้น
ใช่แต่ไม่ใช่ไปบอกว่าเออเป็นข้าราชการแล้วตำรวจก็เลยปล่อยตัวไปมันไม่ใช่มันพูดใช้คำพูดแบบนี้มันไม่ถูก
อืม อืม
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
เขามาประกันตัวไปหรือเปล่าหรือว่าเขามาอะไรยังไงนะฮะ
ครับ
นี่ถ้ามันง่ายๆแบบนี้ก็โอ้โหก็ดีเลย ผมว่าคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพคงอยากจะให้ ดี เอส ไอ ทำตัวแบบ ทำคดีง่ายๆแบบนี้กับกับทั้งสองท่านบ้าง เฮ้ยทำไมไอ้พวกนี้มันง่ายจังเลยแต่ทำไมทีเราแต่โอ้โหเอาจริงเอาจังเหลือเกิน พักสักครู่
ครับ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับเชิญครับ
ครับ